กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับช่อง Get High Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ใน อี พี ที่ สิบเก้า ยี่สิบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ พระเอกก็ได้พูดว่านานๆทีไมกี้คุงกับดาเก้นคุงถึงจะทะเลาะกัน แต่ก็ห้ามไว้ได้ ทีนี้สงครามภายในโตมันก็จะไม่เกิดขึ้น วันที่สามสิงหา ดาเก้นก็ได้บอกว่า เฮ้ย เร็วๆ ดาเก้นคุงก็จะไม่ตาย โอ้ ฉะนั้นนาโอโตะแค่วันนี้วันเดียวขอเป็นรางวัลให้ฉันเถอะ นางเอกก็ได้พูดว่า นี่ พวกเอมาจังเดินไปแล้วนะ อืม พวกเราก็ไปมั่งกันเถอะ พยายามเข้านะ เอมะจัง พระเอกก็เอ๊ะ ฮินะคอยเชียร์เอมะจังอยู่ เพราะว่าดาเก้นคุงไม่ยอมหันมามองเอมะจังเลย ทั้งที่เอมะก็น่ารักออก สนิทกับเอมะจังตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่คุยปรึกษากัน เอมะใส่ซื่อมาก ชอบดาเก้นคุงมากเกินไปจนบางทีก็ทำบ้าๆ ฮินะก็ได้บอกว่าไม่ยกโทษให้ พระเอกก็อื้อ ถึงฉันเข้าใจความรู้สึกของเอมะจัง แต่ฉันไม่ยกโทษให้ทาเคมิจิคุง พระเอกก็บอกว่าไม่นะ แต่นั่นมันคนนอกใจ ไม่ใช่นะ นางเอกก็ชวนพระเอกมันเล่นยิงปืน เล่นนี่กันเถอะ เอ๊ะ ยิงเป้า นางเอกก็ได้บอกพระเอกว่าถ้ายิงได้รางวัลพิเศษจะยกให้ พระเอกก็บอกพูดแล้วนะ เท่าไหร่ลุง ลุงก็บอกว่ามาเลยสามนัดห้าร้อยเยนขาดตัว พระเอกก็บอกเอ๊ะแพงจัง เป้ารางวัลพิเศษไม่เล็กไปหรือ ฮะไงอยู่แล้วก็รางวัลพิเศษนี่ พระเอกก็บอกคอยดูนะฮีนะ ฮีนะก็บอกจริงจังมาก คืนนี้จะเป็นสไนเปอร์มือฉมัง ฮีนะจะได้ยกโทษให้ พระเอกก็ยิงไม่โดนรางวัลพิเศษ เอ้ารางวัลปลอบใจอีกแล้ว ไม่ไหว นางเอกก็บอกว่าพยายามเข้า พระเอกบอกนัดสุดท้ายพลาดไม่ได้ ปัง โดนแล้วชัยโย ยอดเลย ยอดเลย เจ้าของร้านก็บอกเดี๋ยว เป้าล้มถึงจะได้รางวัล ไม่ล้มชนะไม่ได้ พระเอกก็ฮะ ยิงโดนแล้วจะชัดไม่ได้ ติดแม่เหล็กไว้ข้างหลังใช่ไหม อือ เดี๋ยวล้อเล่นนะ มันสำคัญกับฉันมาก อือ น้อยก็ต้องมีกลโกงแน่ๆ ยิงโดนแล้วแท้ๆ นางเอกก็หัวเราะคิคิ ฝนก็ได้ตกลงมา แล้วทั้งสองคนก็ได้วิ่งเข้าป่า ฮินะทางนี้ ว่าเปียกหมด บ้าเอ้ย อุตส่าห์เซ็ตผมมา พระเอกก็คิดในใจ อยู่กันลำพังสองคนแล้ว นางเอกก็บอกว่าไม่หยุดตกเลย อือ เป็นไร นางเอกดูเหมือนข้อเท้าจะล้มนะครับ ข้อเท้าแพลง อะ เลือดออกนี่นา ยืนไหวไหม อืม โอ๊ย โอะ ทั้งคู่ก็ได้ล้ม ทั้งคู่ก็ได้ล้มไปพิงต้นไม้ พระเอกบอกเกือบไป อะ ขอโทษ ไม่เป็นไรใช่ไหม พระเอกก็ได้ถอยห่าง แต่นางเอกดึงเสื้อพระเอกไว้ แล้วก็บอกว่าอยู่อย่างนี้แหละ พระเอกก็เอ๊ะ ไม่หยุดตกเลย อืม ยกโทษให้ เอ๊ะ เมื่อกี้ทาเมคิจิ พยายามเต็มที่ดูดีมากเลย หัวใจทั้งคู่ก็เต้นตึกตึก พระเอกก็คิดว่า หรือ หรือว่านี่มันหมายถึงก็ได้ หมายถึงจูบก็ได้ แล้วทั้งคู่ก็พยายามจะจูบ จูบเลย จูบ จูบ ทาเคมิจิ ฮึ มือถือดัง ใครโทรมาเวลาสำคัญแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตค่อยโทรมาใหม่ แล้วแว่นคุงก็ได้โทรมา อะ ทาเคมิจิ ฝนตกแรงไหม ยามางิชิ แกอย่าโทรมาเพราะเรื่องแค่นี้ ตอนนี้อยู่กับไมกี้คุงกับดาเก้นคุงหรือเปล่า อยู่กับดาเก้นคุง ส่วนไมกี้คุงบอกว่านี้มาไม่ได้มีอะไร โทษทีนะ ฮินะ ยามางิชิโทรมา อ่ะ งั้นฝากบอกดาเก้นคุงด้วยว่าให้ระวังตัว พระเอกก็เอ๊ะ ทำไม เลิกทะเลาะกันแล้วนี่ แว่นคุงก็ได้บอกว่าคราวก่อนทั้งคู่คืนดีกันแล้วใช่ แต่ฉันเพิ่งได้ข่าวใหม่มา ได้ยินมาว่าฝ่ายไมกี้ในโตมันหมายหัวดาเก้นคุงอยู่ เอ๊ะ หมายความว่าไง พวกลูกน้องไม่ยอมเข้าใจดูเหมือนเดือดกันใหญ่ จะมีศึกอำนาจครั้งที่สอง ศึกอำนาจ ยังไม่จบ ฮินะก็ได้ถามว่ามีอะไรหรอ พระเอกก็บอกเปล่าไม่มีอะไร พระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าฮินะรอก่อนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวฉันมา จริงๆเลย เป็นหวัดแน่ พระเอกก็วิ่งไป ดาเก้นคงแย่แล้วสิ คิดตื้นไป หลงคิดว่าห้ามทั้งคู่ไม่ให้ทะเลาะกันได้ จึงจะหยุดสงครามได้ด้วย สามสิงหาคมดาเก้นตาย วันที่สามสิงหานี้ ดาเก้นคุง ทำไมฉันประมาทได้นะ พระเอกก็ไปเจอพวกกลุ่มหนึ่ง ฮึ โตมันพวกไมกี้คุงหรือ ฮึ เอ๊ะ แล้วคนหนึ่งก็ยื่นมีดให้ เตรียมใจพร้อมหรือยัง เออ ฉันสูญเสียทุกอย่างเพราะมัน พระเอกก็เอ๊ะ นั่นมันคิโยมิสะ คิโยมิสะก็ได้พูดว่าฉันจะฆ่าดาเก้น คนทำร้ายดาเก้นก็คือคิโยมาสะคุงหรือ เฮ้ย เอ๊ะ ลูกน้องคิโยมาสะก็ได้จิกหัวพระเอกมา ฉันเจอคนน่าสนใจเขาแล้ว โอ้ย ปล่อยนะ แล้วก็จับทุ่มลง อะไรกัน นางากินี่นา คิโยมิสะคุง ทำไมนายคิดจะฆ่าดาเก้นคุง เฮ้ย นางากิ ไปซื้อน้ำผลไม้มาสิ ฮะ พูดอะไร อ่ะ ฉันเอาโคลา ฉัน ฉันตัวสั่น พระเอกก็นึกกลับไปในย้อนในอดีต พอเขาโดนใช้อย่างนี้จนทรมานจนเขาได้ออก ลูกน้องคิโยมาสะก็ได้ตบหน้าพระเอกไว้ พวก ฉันเอากาแฟ ขานตอบสิ ขอโทษครับ ฉันพูดขอโทษทำไม ตัวเองเป็นขี้ข้าอย่าทำเป็นห่วงคนอื่น เข้าใจผิด คงต้องสั่งสอนสักหน่อย ใช่แล้ว ฉันเข้าใจผิด คิโยมิสะก็ได้เอาเท้าเหยียบหัวพระเอก แล้วก็บอกว่าฉันไม่ชอบแววตาแก ไม่รู้อะไรซะเลย คิโยมิสะก็พูดว่า พอเสร็จเรื่องหมดแล้ว ฉันจะลงโทษแก นอนกลิ้งเป็นไส้เดือนไปซะ ไอ้ทวะ จังหวะนั้นนางเอกก็ได้ลงเขามาและเห็น ทาเคมิจิ เป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ฉันจะแก้มัดให้ ทาเคมิจิคุง พระเอกก็ได้บอกว่า ขอโทษนะ ฉันขออยู่คนเดียว นางเอกก็ เอ๊ะ ทาเคมิจิคุง ฉันมันน่าสมเพช ฉันพยายามเต็มที่ในแบบของฉันแล้ว ถึงเจ็บถึงเหนื่อย แต่ก็พยายามแล้ว แต่ก็ยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยนี่นา ช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้นเลยนี่นา ฮ่าฮ่า มันก็ถูกแล้ว คนไม่ได้เรื่องทำอะไรก็ไม่เอาไหน คนอย่างฉันคิดช่วยคนอื่น มันเหมือนคนโง่ ไม่ต้องสนใจฉัน ฉันไม่อยากเห็นสภาพในทุเรศ ถ้าฉันเป็นดาเก้นคุงหรือไมกี้คุงหรือคนไม่ต้องมานอนกองแบบนี้ แต่คงอัดพวกมันไปแล้วแหละ แต่ฉันเป็นแค่คนไม่เอาไหน พระเอกก็เอ๊ะ เฟอร์คิด ทำไม นางเอกก็บอกว่าเพราะเธอเป็นคนพิเศษไง เธอไม่ใช่ดาเก้นคุง ไม่ใช่ไมกี้คุง ทาเคมิจิคุง ก็คือทาเคมิจิคุง ทาเคมิจิคุงที่ร้องไห้เพื่อคนอื่น เจ็บแค้นใจเพื่อคนอื่น คนเท่ๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ฮึ พระเอกก็ได้แก้มัด ฮินะ ขอบคุณนะ ฮินะก็บอกว่า ฮินะเปล่าทำอะไรสักหน่อย ฉันไม่เป็นอะไร ทาเคมิจิคุงต้องทำสำเร็จแน่ พระเอกก็ได้บอกว่าฉันทุเรศจัง ไม่ต้องร้องไห้แล้ว ไม่ได้ร้องไห้ฝนตั้งหาก ฉันต้องไปแล้ว อืม ต้องตัดสินใจกันสักที ฉันหนีมาโดยตลอดความชอกช้ำในชีวิต แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ แล้วผมจะทำใน อี พี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อมาเรื่อยๆเร็วๆนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ คอมเมนต์ก็เข้ามาได้นะครับ ให้ผมปรับแปลงตรงไหนได้นะครับ ถ้าผมพูดเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ